สมมุติว่าเด็กคนนี้คือลูกของท่าน แล้วนี่ก็บุหรี่ที่ท่านอัดเข้าปอดทุกวัน แค่ลูกของท่านอยู่ใกล้ๆเจ้านี่ เขาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ข้างนอกยังเห็นภาพขนาดนี้ แล้วข้างในตัวคุณล่ะ อย่างนี้ต้องจัดการ บุหรี่ทำร้ายทั้งคุณและคนใกล้ชิด เลิกบุหรี่วันนี้
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
นักเรียนขี่รถจักรยานยนต์ย้อนศรชนกระบะบาดเจ็บเล็กน้อย ด้านจังหวัดตราดจัดทำโรดแมพการแก้ไขปัญหาขยะของจังหวัดตราด ส่วนนายกเทศบาลตำบลหนองบอนคุมปัญหาร่อนพลอยไม่ให้กระทบสิ่งแวดล้อมและพื้นที่สาธารณะ ด้านปภ.ตราดเผยจังหวัดตราดมีพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ง ยี่สิบสาม จุด ชี้หนองบอนไม่เกิดภัยแล้ง ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม นักเรียนขี่รถจักรยานยนต์ย้อนศรชนกระบะบาดเจ็บเล็กน้อย ที่บริเวณทางเข้าศาลจังหวัดตราดถนนสายสุขุมวิทตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสภ.เมืองตราดว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย โดยเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางไปถึงพบผู้บาดเจ็บเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองตราดบาดเจ็บเล็กน้อยและมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย ขณะที่ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ททหารจอจานห้าสองแปดตราดล้มอยู่หน้ารถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์หนึ่งศูนย์เก้าแปดจันทบุรี สอบถามคนขับรถกระบะทราบว่าตนเองขับรถมาจากอำเภอคลองใหญ่แล้วกำลังเลี้ยวขวาเข้าซอยแต่ระหว่างนั้นได้มีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บขี่ย้อนศรมาชนรถยนต์ของตนเองจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นดังกล่าว จังหวัดตราดขับเคลื่อนรถแมพจัดการขยะมูลฝอยชุมชน นายเพชรพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดการประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดตราดตามรถแมพการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนและของเสียอันตรายจังหวัดตราด ซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราด และสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบสาม ชลบุรีจัดขึ้นโดยมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เป็นคณะกรรมการเข้าร่วมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด นายไพศาลธนเพิ่มพูนผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เห็นชอบรถแมพการจัดการขยะมูลฝอยตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอมาโดยในการวางระบบบริหารจัดการขยะมูลฝอยทางประเทศซึ่งมีการออกเป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดระบบบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกำหนดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นผู้กำกับดูแลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีประสิทธิภาพถูกต้องตามหลักวิชาการ ดังนั้นเพื่อเป็นการขับเคลื่อนรถแบบดังกล่าวจึงได้มีการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นเพื่อจัดทำแผนงานในโครงการ โดยได้มีการนำเสนอระบบกำจัดขยะชุมชนตามหลักสุขาภิบาลในเจ็ดจุดที่แบ่งเป็นโซนละอำเภอ ยกเว้นอำเภอแหลมงอบที่ใช้ระบบกำจัดขยะร่วมกับอำเภอเมืองตราด ที่สถานที่กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลเทศบาลเมืองตราด อย่างไรก็ตามการดำเนินการเร่งด่วนที่ต้องกระทำคือการเร่งกำจัดขยะตกค้างที่บ่อขยะของตำบลไม้รูดซึ่งมีปริมาณขยะสะสมอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ตันเนื่องจากเป็นที่ทิ้งขยะแบบเปิดและยังไม่มีการจัดการตามหลักสุขาภิบาล นายกเทศบาลตำบลหนองบอนคุมปัญหาร่อนพลอยไม่ให้กระทบสิ่งแวดล้อมและพื้นที่สาธารณะ จากการที่นางอัจฉจันทร์เพชรรัตน์ประธานองค์กรชุมชนตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดแจ้งในที่ประชุมกรอตราดว่าการร่อนพลอยในพื้นที่ตำบลหนองบอนขณะนี้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมคือเรื่องขยะที่เพิ่มขึ้น การที่ผู้ร่อนพลอยใช้เครื่องมือขุดดินและเข้าไปในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์และมีการหลอกลวงจากบุคคลภายนอกที่นำพลอยอื่นมาอ้างว่าได้จากการร่อนพลอยแล้วนำมาขายซึ่งมีการร้องเรียนกันหลายรายแล้ว โดยนายนครเขาแก้วนายกเทศบาลตำบลหนองบอนกล่าวว่าได้รับแจ้งปัญหาเรื่องนี้แล้วโดยในเบื้องต้น โดยเฉพาะเรื่องของการสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลและแจ้งให้กับผู้ร่อนต้องดูแลเรื่องขยะ ส่วนเรื่องการขุดดินที่อยู่ในคลองได้แจ้งให้ทราบแล้วว่าห้ามขุดดินในพื้นที่เอกชน ส่วนจะมีการละเมิดนั้นจะต้องตรวจสอบ ส่วนเรื่องการหลอกลวงนั้นยังไม่ทราบปัญหาในเรื่องนี้
ผลกระทบสิ่งแวดล้อมคงจะไม่มีนะครับ
ผลกระทบสิ่งแวดล้อมน่าจะน้อยนะ
อ่า
นะน่าจะไม่มีน่าจะไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองลองลองตรวจสอบไปทางหน่วยงานอื่นๆดูที่ว่าจะมีข้ออะไรอย่างไรหรือเปล่า
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือพี่น้องส่วนใหญ่พี่น้องเนี่ยก็จะเป็นคนของตำบลหนองบอนเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
แต่เห็นทราบว่าเมื่อวานก็มีตำบลบ่อไร่มาสักสี่ห้าคนนะฮะก็คือในในพื้นที่
อนาคตข้างหน้าอนาคตข้างหน้าคือว่าอยากจะให้เฉพาะชาวบ้านหรือว่านอกพื้นที่มาทำด้วยไหม
เออผมเรียนอย่างนี้นะฮะตอนนี้ปริมาณการซื้อการที่จะพบเนี่ยมันก็น้อยลงน้อยลงนะคาดว่าก็คงจะ ตลาดวายกันไปเอง
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่า เออเรียกว่าได้พบอยู่คนหนึ่งแล้วก็เกิดการบูมขึ้นมาได้พบอีกคนสองคนนะประมาณนี้เอง
อืม
ปริมาณยังน้อยอยู่
ครับ ขอบคุณครับ
นะฮะอ่าเอาขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ปภ.ตราดเผยจังหวัดตราดมีพื้นที่เสี่ยงประสบภัยแล้ง ยี่สิบสาม จุด ระบุหนองบอนไม่เกิดภัยแล้ง นายทิตินันท์อุดมสุข หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่า สถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดตราดในปีนี้ยังคงมีพื้นที่เสี่ยงภัยเหมือนทุกปีที่ผ่านมา ซึ่งชลประทานได้แจ้งสถานะของอ่างเก็บน้ำขณะนี้ อ่างเก็บน้ำทั้งเจ็ดแห่งของจังหวัดตราดนั้นมีการเก็บน้ำไว้แล้วเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพบว่าพื้นที่ที่อยู่ในเขตชลประทานมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนอกเขต หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามทางจังหวัดมีการประชุมคณะกรรมการเพื่อจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจประสบภัยแล้งขึ้น และได้มีการมอบภาระหน้าที่ไปยังอำเภออปท ให้มีการเตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์และการติดต่อประสานงานอย่างทันท่วงทีหากเกิดปัญหาขึ้น นายทิตินันยังระบุอีกว่าขณะนี้ จังหวัดตราดมี เจ็ด อำเภอ สามสิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน มีพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่สีแดง สิบสี่ ตำบล พื้นที่สีเขียวไม่ประสบภัยแล้ง มีตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ เขตเทศบาลเมืองตราด และตำบลเนินทราย อำเภอเมืองตราด
ครับสำหรับสถานการณ์ภัยแล้งในขณะนี้นะครับภาพรวมของน้ำนะครับที่อ่างเก็บน้ำหลักๆของเรานะครับเจ็ดอ่างนะครับภาพรวมตอนนี้เรายังเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เทียบกับปีที่แล้วนะครับก็อยู่ปกตินะครับถือว่าน้ำของเราปกตินะครับแต่ว่าพื้นที่เสี่ยงของเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในในในเขตชลประทานประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็นอกเขตชลประทานก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งนะครับในขณะนี้จังหวัดตราดนะครับก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจนะครับป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับที่อาจจะเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับและในขณะนี้ก็มีการ ประชุมคณะทำงานไปวันที่ สิบสาม ไปแล้วนะครับ เพื่อมอบภารกิจต่างๆนะครับ แล้วก็ได้แจ้งให้อำเภอนะครับ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเหมือนกันนะครับ เพื่อนะครับเพื่อระดมสรรพกำลังต่างๆนะครับ ทั้งหมดก็ เจ็ด อำเภอนะครับ สามสิบห้า ตำบลนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้านเนี่ยก็คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับสำหรับพื้นที่สีเขียวเรามีอยู่ สองตำบลนะครับที่ไม่ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็พื้นที่แรกก็ที่ตำบลหนองบอนนะครับของอำเภอบ่อไร่นะครับ พื้นที่ที่สองก็ในเขตเทศบาลเมืองกับตำบลเนินทรายนะครับของของอำเภอเมืองนะครับ อันนี้ก็คือ พื้นที่สีเขียวนะครับ ส่วนที่เหลือ
ร้านฟอร์ฟิช ศูนย์จำหน่ายซ่อมสินค้ายี่ห้อบาแนค จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลา น้ำเค็มและน้ำจืด ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกห้า เจ็ดสามศูนย์แปด คุณสัญญา
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา ห้างหุ้นส่วนจำกัดจัดหางาน เอ็ม โอ ยู Service สองพันสิบสี่ รับทำ เอ็ม โอ ยู แรงงานต่างด้าว พม่า กัมพูชา ลาว รับต่ออายุพาสปอร์ต ต่อวีซ่า รับดำเนินการต่อวีซ่าต่อเนื่อง สี่ ปี กัมพูชา พม่า ลาว ติดต่อคุณฝ้าย ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ติดกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด
ชาดนัยจุมผาเผยขอกลับต้นสังกัดตราด เอฟ ซี รอบอร์ดเรียกคุยอนาคตหลังหมดสัญญาพร้อมเชื่อว่าทัพช้างขาวเจ้าเกาะจะต้องผ่านสถานการณ์ไม่สู้ดีตอนนี้ได้อย่างแน่นอน ชาดนัยนั้นมิดเวลตัวดาวรุ่งตราด เอฟ ซี เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาย้ายไปอยู่กับพัทยายูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งยิงไปสามประตู ล่าสุดเผยถึงอนาคตต่อจากนี้หลังหมดสัญญายืมตัวรวมถึงหมดสัญญากับต้นสังกัดด้วยว่าตอนนี้สัญญาก็หมดแล้วขอกลับไปตราดก่อนเพื่อรอให้ทางบอร์ดบริหารเรียกคุยอนาคตว่าจะยังไงต่อไปในฤดูกาลหน้า ชาดนัยกล่าวว่าสำหรับตอนนี้มีทีมเข้ามาคุยแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรยังอยากอยู่กับตราด เอฟ ซี ต่อปีหน้าแม้ตอนนี้ทีมจะเจอปัญหาแต่มั่นใจว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีเพราะคนตราด ต้องไม่อยากเห็นทีมตนเองมีปัญหาและเชื่อว่าทุกคนจะช่วยกันให้ผ่านจุดนี้ไปได้อย่างแน่นอน ตราด เอฟ ซี กับช่องทางเดินต่อไปในดิวิชั่นหนึ่ง มืดมนหรือสดใสตอนที่หนึ่ง ความเคลื่อนไหวของกองเชียร์ชาวตราดที่เคลื่อนไหว และเรียกร้องให้กรรมการสโมสรตราด เอฟ ซี แถลงเรื่องความชัดเจนของทีมในการส่งแข่งขันในฤดูกาลต่อไป ทั้งการแสดงความคิดเห็นผ่านทาง เฟซบุ๊ก การเคลื่อนไหวในกลุ่มสมาชิกหรือการเข้ามารับรู้และหารือกับกลุ่มสื่อมวลชนและชาวตราดเพื่อหาทางออกให้กับทีมตราด เอฟ ซี หลังไม่มีความชัดเจน
เริ่มทำได้ตอนนี้แต่ทีนี้มันจะเริ่ม
คิดว่าผมว่ามองว่าแนวทางนี้ดีที่สุดแล้วก็โปร่งใสที่สุดเลยนะ แล้วคุณต้องถือใบหุ้นของคุณเนี่ยเป็นหุ้น
นี่คือความไม่ชัดเจนที่ชาวตราดและเหล่ากองเชียร์ได้รับในขณะนี้ ที่มีการวิจารณ์ไปต่างๆนานาว่าในปีหน้าตราด เอฟ ซี จะไม่ส่งทีมเข้าแข่งขันเพราะไม่มีเงินทุนในการดำเนินการอีกแล้ว โดยนายวิเชียร ทรัพย์เจริญซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ตัดสินใจว่าอาจจะไม่ทันทีมเพราะไม่มีเงินทุน หรือแม้แต่กรรมการสโมสรที่ลาออกบางคนไม่เคลื่อนไหวหรือไม่แถลงความเป็นจริงให้กับชาวตราดที่ตั้งใจรอคอยด้วยความหวัง รวมทั้งการเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดตราดของประธานสโมสรตราด เอฟ ซี ก็เป็นเพียงการรายงานผลงานเท่านั้นซึ่งผู้ว่าตราดบอกว่าไม่สามารถช่วยเหลือด้านเงินทุนได้เพราะไม่มีระเบียบรองรับ นี่จึงเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ชาวตราดหมดความอดทนและมองเห็นความมืดมนว่าทีมตราด เอฟ ซี ที่เคยยิ่งใหญ่และยอมรับกำลังจะกลายเป็นทีมที่ไม่มีใครออกมาสนับสนุนทั้งที่ทีมฟุตบอลแห่งนี้เป็นทีมที่ชาวตราดทุกคนต้องออกมาช่วยกันอบอุ้มให้ก้าวเดินต่อไป ติดตามตอนที่สองได้ในวันพรุ่งนี้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ หนึ่งสี่ ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราด ย้ำใช้ศูนย์เป็นเครื่องมือสำคัญแก้ไขปัญหาให้ประชาชน พลตรีนิรันดร์ พลตรีนิรันดรสมุทรสาคร ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ หนึ่งสี่ พร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราด โดยมีนายณรงค์ธีรจันทารางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราด สำหรับการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้มุ่งหวังให้ศูนย์ดำรงธรรมเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียม มีคุณภาพ รวดเร็วลดขั้นตอนการปฏิบัติ ทั้งยังทำหน้าที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชน สื่อไปยังหน่วยงานภาครัฐ ทั้งนี้จากการรับทราบข้อมูลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราดพบว่าในภาพรวมสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนไปแล้วกว่าร้อยละหกสิบ จากจำนวนเรื่องร้องเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เรื่อง ยุติปัญหาแล้ว สี่สิบเจ็ด เรื่อง อยู่ระหว่างการดำเนินงาน หกสิบ เรื่อง โดยปัญหาการร้องเรียนที่พบส่วนใหญ่เป็นปัญหาความเดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกิน รองลงมาคือการดำเนินการช่วยเหลือของภาครัฐ รวมทั้งเรื่องการร้องเรียนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ อย่างไรก็ตาม มทบ หนึ่งสี่ ในฐานะกองบัญชาการควบคุมกองร้อยรักษาความสงบที่ดูแลพื้นที่จังหวัดชลบุรี ระยองจันทบุรีและตราด ขอฝากข้อห่วงใยว่า ในส่วนของเรื่องร้องเรียนที่กำลังดำเนินการขอให้ทางศูนย์ดำรงธรรมแจ้งกลับไปยังประชาชนถึงความคืบหน้าในการดำเนินงานเป็นระยะระยะตามนโยบายของคสช.ที่ต้องการมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนโรงเรียนคลองใหญ่รับการประเมิน โรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในระดับจังหวัด ที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม นายพินิจทิมา ประธานคณะกรรมการประเมินโรงเรียน พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมินโรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับจังหวัด โดยมีนายสำเนาบุญมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และประธาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้การต้อนรับ จากนั้นมีการนำเสนอวิดีทัศน์ ผลงานการดำเนินงานของโรงเรียน ตามมาตรฐานโรงเรียนพระราชทาน เพื่อส่งเข้าประกวดในระดับจังหวัด สำหรับจังหวัดตราดมีการส่งเข้าประกวดในครั้งนี้เพียงแห่งเดียว คือโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม เพื่อประเมินโรงเรียนพระราชทานระดับจังหวัด โดยมีคณะประเมินมีหลักเกณฑ์ในการประเมินอาทิ คุณภาพผู้เรียน การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การบริหารจัดการ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน บุคลากรและการบริหาร รวมถึงความดีเด่นของสถานศึกษา พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีหมอกบางในตอนเช้า รวมถึงอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
สมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสั่งจองบูชาพระกิ่งรุ่นถิ่นกำเนิดและเหรียญที่ระลึกอายุครบ เก้าสิบสอง ปีของท่านกงเตืองเตชะปัญโยเพื่อนำรายได้สร้างเพดานและเทคอนกรีตรอบพระอุโบสถวัดแหลมเปาะจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาโดยอำเภอคลองใหญ่สั่งจองได้ที่คุณสยาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด คุณปอง ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด หก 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 เจ็ด แปด จังหวัดตราดอาจารย์วรชาติอินทโชติศูนย์พระเครื่องท่าเรือจ้าง ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สอง แปด คุณขาวสนามพระวัดกลาง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด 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 แปด หก ด่วนมีจำนวนจำกัด
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง